สวัสดีครับ ผมเพชรเมจิกนะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับครอบเบาะนะครับของเจ้า ZX10R สองศูนย์หนึ่งหก นะครับผม คลิปนี้นะครับก็ผมถ่ายให้ดูแบบเป็นแนวทางครับสำหรับใครที่ ซื้อรถคันนี้แล้วกำลังจะซื้อครอบเบาะของศูนย์นะครับผมก็อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นครอบเบาะนะครับของรถนะครับ ZX10R ปี สองพันสิบหก นะครับผมอ่ะมาดูกันนะฮะข้างหน้านี้นะครับผมจะเป็นยางนะครับผมแบบว่านิ่มๆนะครับ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ครับ นี่ฮะก็จะเป็นยางนิ่มๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเอาก็คือถอดเบาะเก่าออกแล้วก็เอานี้ใส่ได้เลยอะครับผม ไม่รู้เขาเรียกว่าครอบเบาะหรือตูดมดนะครับ แต่มันเหมือนตูดมดเนาะ <laughs> นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นของศูนย์คาวาซากินะครับผม ราคาอยู่ที่เจ็ดพัน เจ็ดพันเท่าไหร่วะเจ็ดพันแปดไม่ใช่เจ็ดราคาเต็มอะ
ห้า
เจ็ดพันแปดร้อย
หกพัน ประมาณนั้นแหละ
กว่าๆนะครับผม อ่าแล้วถ้าของของก๊อปนะครับ ไม่ใช่ของก๊อปสิเขาจะพูดไงให้มันดูดีวะ ของเทียบหรือเปล่าเกรด A แล้วกัน นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูครับ วิธีการเปลี่ยนครับง่ายๆเลยครับกุญแจนะครับผม เสียบตรงรูกุญแจครับ ข้างหลังนะครับ เสียบปุ๊บบิดนะครับ ดึงเบาะเดิมออกนะครับผมนี่นะครับ เบาะเดิมถอดออกปั๊บนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ตรงนี้ปกติเลย เหมือนกับเราใส่เบาะเดิมเลยครับผม เสร็จครับ นี่ครับ เปลี่ยนรวดเร็วไหม อ่าลองลองถ่ายกว้างๆหน่อยครับ มันก็จะมีรอยอ้านิดอ้านิดนึงด้วยตรงนี้ของผมนะครับ ก็จะมีรอยอ้านิดนึง ถ้าถ่ายเต็มๆก็จะเป็นไง สวยปะ มันดูดูเป็นไงฮะ โอเคไหม
ก็โอเค
เวลานั่งนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้อดีคือนะครับผมสามารถนั่งได้คนเดียวนะครับ
แขวนซ้อนไม่ได้
ซ้อนไม่ได้ครับผม ข้อเสียคือไปรับสาวไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็เวลาใครขอซ้อนครับ ก็สมมติเราไม่อยากให้เขาขึ้นสมมตินะ แล้วก็มันนั่งไม่ได้อะไรแต่จริงๆพูดถึงว่าถามว่ามันนั่งได้ไหมคือมันนั่งนั่งสองคนตรงนี้ได้อยู่นะครับผมก็คือนั่งด้วยกันเลยสองคนก็ได้นะครับผม นี่ครับใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็วันนี้ครับผมเพชรเมจิกนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวขับไปเลยนะครับ อันนี้ใส่จุดลดเสียงนะครับ